ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ
อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้พาทุกท่านนะครับมารู้จักกับอีกหนึ่งร้านนะฮะตั้งอยู่ในซอยบางกะดี3นั่นเองครับกับร้านแมกไม้ชายคลองนั่นเองนะครับเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มทางร้านเนี่ยเริ่มต้นจากวิกฤตธุรกิจของครอบครัวครับสู่การเปิดร้านอาหารเล็กๆที่ถูกบอกต่อปากต่อปากจนกลายเป็นร้านเด็ดที่มีอยู่กว่า 16 ปีมีเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารไทยพื้นบ้านสูตรโฮมเมดครับที่ใครได้ลองแล้วก็ต้องติดใจและเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือในวันนี้ก็ต้องยกให้นี่เลยฮะหลนเนื้อปูครับนี่เลยฮะ โอ้หอมมากเลย มีเอกลักษณ์ของทางร้านชัดเจนคือความเข้มข้นนะแล้วก็เขาเนี่ยเลือกใช้กะทิสดทำมาได้อย่างดีรวมถึงเนื้อปูที่อัดแน่นอยู่ในนี้ดีมากเลยนะครับเมนูต่อไปปลาตะเพียนซาเตียนี่เขาเคี่ยวกว่า 12 ชั่วโมงแล้วเขาการันตีอีกด้วยว่าปลาตะเพียนของเขาเนี่ยไร้ก้าง เนื้อเขาจะละเอียดมากพวกก้างของเขานี่คือ กรอบแล้วก็ละลายไปกับปากคุณได้เลยปิดท้ายด้วยเมนูนี้ฮะฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนี่ทางร้านเนี่ยเลือกใช้ปลาเนื้ออ่อนจากแม่น้ำปิงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะก็ยังมีนี่ด้วยครับเมนูพระจันทร์ทรงกรดนี่น้ำพริกกะปิปลาทู ฝากไว้เลยนะทุกท่านครับกับร้านแมกไม้ชายคลองร้านเขาตั้งอยู่ซอยบางกะดี3เขตบางขุนเทียนนะครับร้านเขาเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มนั่นเองครับและอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับก็ต้องปิดท้ายด้วยนี่เลยฮะชาเขียวจับเลี้ยงน้ำผึ้งตราชาตรามือครับ ว้าวด้วยสมุนไพรจับเลี้ยงครับที่มีรสชาติเข้มข้นครับหอมน้ำผึ้งได้ประโยชน์จากสมุนไพรและใบชาเขียวครับเมนูจากผลิตภัณฑ์ชาเขียวครับผสมปรุงสำเร็จชนิดผงครับรสชาติชาเขียวเข้มข้นชงง่ายเพียงแค่เทซองชงกับน้ำร้อนเท่านั้นเองก็สามารถอร่อยกับชาเขียวแก้วโปรดได้ทันทีสดชื่นดับกระหายคลายร้อนครับดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นหาซื้อดื่มได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า 180 สาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่าชาตรามือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ LINE แอดครับแอดชาตรามือครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบสูตร original และสูตรขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลนะครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่า Herbal House _official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ LINE แอดครับ @HerbalHouse ครับ TikTok search ว่า Herbal House นะครับและสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ